สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันในวันผสมหมูอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นวันหยุดเสาร์วันเสาร์นะคะ วันนี้จะมาผสมตัวแม่แลนนะคะ แต่ว่าเราเอาน้ำเชื้อดูล็อกมาผสมเนาะ ลูกที่ออกมาก็จะเป็น เราจะใช้เป็นลูกหมูขุนเนาะ ก็คือไม่ได้ทำแม่พันธุ์เนาะ ก็เลยผสมดูล็อก ตัวนี้ก็เหมือนก้นเขาจะมีแผลนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ แห้งแล้ว แผลแห้งแล้ว แต่จะมองเห็นเป็นจุดดำๆอยู่เนาะ ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นสัดมาประมาณ 3 วันเนาะ วันนี้เราก็เลยผสม รอบนี้นางเป็นสัดช้าอยู่นะคะ พากมาน่าจะประมาณ 20 วันได้แล้ว เพิ่งจะเป็นสัด ปกติคือ 5 วัน 7 วัน ถ้าหมูที่สมบูรณ์สมบูรณ์ก็คือจะเป็นสัดแล้ว แต่ว่านางเนี่ย ตัวข้างๆกันคือผสมไปตั้งนานแล้ว แต่นางเนี่ยเพิ่งจะเป็นสัดนะคะ แต่นางก็ไม่ได้ผอมมากนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เนาะ ระบบข้างในนางมีปัญหาอะไรนางเลยเป็นสัดช้าเนาะ ก็อาจจะไม่สมบูรณ์เนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็เป็นสัดตอนนี้ก็ถือว่าโอเค เราก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร ไม่ได้ฉีดยาให้กระตุ้นให้เป็นสัดหรืออะไร ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติให้ร่างกายเขาสมบูรณ์จริงๆเนาะ เราถึงผสมเขาเนาะ เดี๋ยวชุดนี้เรามีแม่หมูแลนเลสหมูสาวนะคะ กำลังเป็นสัดเลย เป็นบางตัวเป็น 2 รอบและบางตัวเป็นรอบที่ 1 แต่ว่าเรายังไม่ได้ผสมตัวไหนเลย เรากะว่าเดี๋ยวถ้าเขาสมบูรณ์เต็มที่เนาะ สักรอบที่ 3 เราจะผสม แล้วก็เราก็จะผสมเป็นลาดเนาะ เป็นพ่อลาด ลาดไว้ อันนี้ของเราแม่พันธุ์มันเป็นสายพันธุ์แลนเลสเนาะ ก็จะผสมลาดไว้ ลูกออกมาก็จะเป็น 2 สาย ตัวเมียก็สามารถเอาไว้ทำแม่พันธุ์ได้ สวยๆเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ผสม อีกเนี่ยจะเริ่มผสมแล้วค่ะ อันนี้แม่เขาก็เลยชุดเนี่ย ชุดลูกของตัวที่ผสมตัวนี้แหละ ตัวแม่เขาเราก็เลยไม่ได้ผสมลาด เราก็เลยผสมเป็นดูล็อกเพื่อเอาลูกไว้ขายเป็นหมูขุนเนาะ แต่ว่าคอกก่อนหน้าเนี้ยเราก็ผสม 2 สายไว้ เดี๋ยวต้องรอดูว่าตอนโตเขาจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแยกขุนแล้วจะเอารูปภาพมาให้ดูต่อไปว่าหุ่นเป็นยังไง ให้ลูกเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะ วันนี้จะบอกเคล็ดลับในการผสมเทียมอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือต้องใจเย็นๆค่ะ ก็คือว่า คือเราอ่ะจะแบบว่าปล่อยให้แม่หมูอ่ะเขาดูดน้ำเชื้อเองเรื่อยๆ ก็คือเราก็จะยกให้สูงหน่อยแค่นี้ ก็คือให้น้ำเชื้อเขาไหลผ่านไปเอง โดยที่เราไม่บีบหลอดนะคะ ไม่เหมือนไม่บีบให้บังคับให้น้ำเชื้อวิ่งออกไปอย่างนี้นะคะ คือวิธีนี้ก็สามารถช่วยได้เยอะเลย ก็คือจะทำให้เหมือนเรารู้ว่าเขาดูดน้ำเชื้อดีไหม เปอร์เซ็นต์ในการติดมันก็จะมีความสูงกว่าถ้าเกิดเขาดูดน้ำเชื้อดีๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรารีบอย่างเงี้ยไปรีบบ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 างทีเขาจะแบบเหมือนขับออกปิดออกอะไรอย่างนี้ มันก็จะไม่ค่อยได้ผล เปอร์เซ็นต์ในการติดลูกก็จะน้อย ก็คือบางทีก็ติดแต่ว่าลูกไม่ดกอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือให้ใจเย็นๆ ค่อยๆปล่อยให้เขาดูดน้ำเชื้อเอง ดูดไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดหลอดนะคะ อันนี้ก็หมดหลอดแล้ว เขาดูดหมดหลอดแล้ว แต่ว่าไอเดือยเทียมอันเนี้ยมันไม่มีจุกปิดก็ไม่รู้มันหายไปตอนไหน เราก็เลยต้องปล่อย <laughs> ทิ้งไว้ โดยที่ปล่อยไม่ เพราะว่าถ้าเราดึงออกก็กลัวว่าน้ำเชื้อเขาจะไหลย้อนกลับเนาะ เราก็เลยปล่อยทิ้งไว้ก่อน เนี่ยปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง จนแบบว่าในหลอดอะไรเงี้ย ก็คือไม่เหลือน้ำเชื้อค้างแล้ว เราถึงเอาออก วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ